ครับมื้อนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้มาทำหน้าที่นะครับเป็น ถือว่าเป็นคณะกรรมการวัดอีกผู้หนึ่งนะครับวัดพระธาตุพุทธวงศ์ แต่มีทั้งผู้ใจบุญนะครับได้มา ซื้อที่บริจาคนะครับเพื่อเขตถนนเขาวัดนะครับแล้วก็มีพี่น้องบ้านหนองตะโฮมนะครับได้บริจาค ที่ดิน มื้อนี้นะครับกับบางส่วนนะครับเพิ่นก็ทำบุญนำแล้วก็มา เอาเงินมาจ่ายเป็นบางส่วนนะครับหมายถึงว่าทั้งทำบุญทั้งต่างซื้อต่างขอ มื้อนี้ก็มาทำหน้าที่เป็น ผู้ เป็นกลางนะครับระหว่างผู้ซื้อผู้ขาย ก็ถือว่าตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับจ่ายเรียบร้อยแล้วมื้อนี้ทั้ง ผู้ใจบุญนะครับได้นำเงินมานะครับมาทำบุญซื้อที่เขาวัดนะครับเพื่อพัฒนา ให้เป็น ที่เคารพ นะครับมีหม่องกราบไหว้นะครับพี่น้องชาวตำบลขี้เหล็กอำเภอสามารถ
สี่ร้อย
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าทุกอย่างนะครับเงินทองก็จ่ายกันเรียบร้อยถึงมีหลวงปู่ผู้อยู่ข้างบนนะครับเป็น สักขีพยานอีกผู้หนึ่งนะครับว่าพี่น้องวันนั้นโฮมได้รวมแรงรวมใจกันละนะครับบริจาค ที่ทางนะครับให้มาเป็นถนนให้มันสะดวกสบายเข้ามาวัดพระธาตุเฮา ก็บ่มีหยังหลายส่ำนี้ล่ะเนาะอย่าเว้าหลายเถอะก็ถือว่าทำหน้าที่
เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่
นะครับเป็นจำนวนเงินนะครับแปดแสน
เอาร่วมเลยร่วมเลย
นะรวมนะครับ จำนวนเงินนะครับที่ ผู้ใจบุญนะครับเป็นได้ นำมา ถวายให้วัดนะครับเป็นถนนนะครับแปดแสนแปดพันแปดร้อยสิบเอ็ดบาท นะครับ
แปดแสนแปดพัน
แปดร้อยสิบเอ็ด
แปดร้อยสิบเอ็ดบาท
ครับผม
ค่ะ
อ่าถือว่าจ่ายครบถูกต้อง
อืม ครับฝากฝากอนุโมทนาไปทั้ง
ทุกบาททุกสตางค์นะครับ
ค่ะ
ครับ
เพจ Mungkorn Esarn
ค่ะ
ครับ
พระคำผาน นำที่ได้ ประกาศบุญก็มีผู้โอน เงินมาทำบุญหลายอยู่ก็ขออนุโมทนานำ
นี่ก็ถือว่าเป็นหัวเรือใหญ่เนาะท่านผอ.พี่น้อง แต่ก็มี นี่แหละมี เอฟ ซี แฟนคลับจากหลายๆทาง ร่วมทำบุญนำกันขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านพี่น้อง
ยางตัวนี้ ยางเก็บยาง
ถือว่าเป็นโฉมหน้าของผู้ใหญ่ใจดีเนาะเป็นถือว่าท่านเป็นสะพานบุญถนนเส้นนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีท่านผอ.เนาะ
ครับ
ถือว่าท่านเป็นหัวเรือใหญ่ ในการเอ่อเรียกว่าเป็นทุนหลัก ทุนหลักในการที่จะนำเงินมาซื้อถนนเส้นนี้เข้าวัดพระธาตุพุทธวงศ์
อนุโมทนาบุญแก่ทุกท่านที่ร่วมบุญกันมานะครับเราได้ทำบุญร่วมกันเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนา
ค่ะ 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 ค่ะ
ให้ประชาชนได้เข้ามาไหว้พระธาตุพุทธวงศ์เราเนี่ยสะดวกสบาย
ค่ะ
เพื่อทุกน้อมนามบุญสู่ทุกท่านที่ร่วมอนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับ
ค่ะสาธุ วันนั้นเห็น พ่อใหญ่คำผานบอกว่าผอ.มาแต่ไม่แสดงตัว
โอ้โห
แต่ไม่แสดงตัวคือไปนั่งหลบอยู่
ว่า ครับ
ไปนั่งหลบอยู่ ก็คือว่าเพิ่นปิดทองหลังพระ
ครับ
ไม่แสดงตัวตน
ครับผมก็มาร่วม
อันนี้ก็คือขอขอให้เพิ่นลงคลิป
ร่วมทำบุญด้วยครับนะ
ค่ะ
อ่ามีอะไรที่จะช่วยช่วยกันทุกคนก็ต้องขอบคุณเจ้าของที่ทุกท่านด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ได้อุตส่าห์อ่าแบ่งสรรปันส่วนที่บางส่วนนะผอก็เอาปัจจัยมาสนับสนุนเพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสชาวบ้านหนองตาโฮมเราเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะได้อ่าเป็นเป็นแหล่งแหล่งที่มีพระธาตุมาอยู่มาเกิด
ค่ะ
แล้วประชาชนทั่วไปก็จะได้มาร่วมกันนะอ่าสืบสานพุทธศาสนา
ค่ะ
ครับต้องขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ
มาร่วมกันทำบุญครับ
ขออนุโมทนากับท่านผอด้วยแล้วก็ครอบครัวเนาะ
ครับ
ถ้าไม่มีท่านก็คือกะเฮาก็บ่บ่รู้ว่าสิจั่งใดก็คือว่าถนนเส้นนี้คงจะเกิดขึ้นไม่ได้
ครับ
นั่นแหละค่ะ ก็คือเป็นมอบเป็นถนนสาธารณประโยชน์
ครับยกให้เป็นสาธารณประโยชน์เลยครับ
เข้าวัด แม่นค่ะ ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ร่วมทำบุญด้วยกันมาเนาะ รวมทั้ง เอฟ ซี แฟนคลับที่รับชมทางช่อง Mungkorn Esarn พ่อใหญ่คำผานนำพี่น้อง
เอาของยายใบก็เนาะต้นทางฟังออด
เออมีใบกันทัดทำไปเอามา
เออ ออดไอ้ความยาวหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเมตรอ่าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเมตรจากต้นทางมาคูณได้สามเมตร
ครับครับ
เออความความยาวร้อยสี่สิบเอ็ดเมตรคูณสามเมตรเท่ากับว่าสี่ร้อยยี่สิบสามตารางเมตร
เดี๋ยวแย่มานั่งมองน้ำข่อยก็ได้
อ่าเฉลี่ยแล้วนะครับต้นต้นทางนี่มันตกลงเป็นราคาอยู่สี่แสนห้าต่อไร่แล้วก็เฉลี่ยแล้วตารางเมตรละสองร้อยแปดสิบเอ็ดบาทจุดยี่สิบห้าสตางค์แล้วที่นี่ของตัวจะได้เงินหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์เราจะมีค่าค่าสวนที่ต้นยางที่เราคุยกันห้าพันบาทของเจ้านี้ก็เบิกไปแล้วสี่หมื่นนะครับเบิกไปแล้วสี่หมื่นจะเหลือเงินอยู่แปดหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบแปดบาท
โอ้มันหลายเถอะปันปันเอเสได้เข่าเลยมันมันเสียใจเนี่ย
เออ อ่า ที่นี่
การมี
ของพญาขึม
น้อยดอก
ของพญาขึมเอ่อที่จ่ายไปแล้วหมื่นหนึ่งของเรามันเอ่อ
ง้อมก้อม
เจ็ดสิบสองจุดเก้าตารางเมตรมันได้เงินหนึ่งหมื่นสองร้อยห้าสิบเอ็ดบาทเบิกไปแล้วหนึ่งหมื่นเหลืออยู่สองร้อยห้าสิบเอ็ดบาทก้อนวันนี้ที่นี่สมพรของสมพรเนี่ยอ่าเก้าสิบเจ็ดจุดสองตารางเมตรสิได้เงินหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบแปดบาทแต่ว่าเบิกไปสองหมื่น
เดี๋ยวขึ้น
ต้องขึ้นมา
ได้ได้จกออกนี่
หกพันเออ
มาฟังเอาขึ้นนี่
กูบ่ขึ้นเลยกูเอาไปกูไปหาเขาไปแล้วเดี๋ยวจะไปเมียเนี่ย
ที่นี่ของของพยาพันธ์ของพยาพันธ์นี่ร่วมแล้วหนึ่งร้อยเอ้ยสองร้อยสิบตารางเมตรสิได้เงินสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์
นี่เว็บรูปคนหมดอันนี้
เบิกไปแล้วสองหมื่นที่เหลือเงินอยู่เก้าพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดบาทของพยาพันธ์ บัดนี้ของลุงจันทร์ศูนย์ ยาวเหยียดเลยของเรา
เนี่ย
แต่ว่าเป็นวันรายรายละสองแสนสองหมื่นห้าพัน ของเราที่เหลือได้เงินหนึ่งแสนกับหนึ่งหมื่นสี่ร้อยกับสี่บาท เบิกไปแล้วสองหมื่นอ่าเบิกไปแล้วสองหมื่นเหลืออยู่แปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยกับสี่บาท อ่า
มีสม
เดี๋ยวมีสมเมสมได้ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทเบิกไปแล้วสองหมื่นเหลืออยู่หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท
ทำนี่แหละที
อ่าที่นี่ อันนี้เป็นบันทึกซื้อขายที่ดินเด้อเป็นถนนสาธารณะที่เขียนไว้วันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมปีหกเจ็ดที่เขียนไว้ตัวนี้มาเซ็นรับ
อ่านรายละเอียดให้ฟังกันนะ
รายละเอียดบ่ รายละเอียดของพ่อพันธุ์อันนี้มันเป็นซื้อของพวงเดือนเนาะเขียนไว้นางสาวพวงเดือนนามไพโฉนดที่ดินเลขที่ สองห้าสองเก้าเก้าโฉนดที่ดิน เฉลี่ย เฉลี่ยขายเนี่ยสองร้อยสิบตารางเมตร เป็นเงินสองพันสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบบาทจะมาเซ็นรับเดี๋ยวจะเป็นพยานให้เจะเซ็นรับไปแล้ว ทุกคนเซ็นรับเดี๋ยวจะเป็นพยานให้ว่ารับเงินไปแล้ว
ขอมานั่ง
เฉลี่ย เจ้าของ อ่าของแม่น้องเอาสองของแม่น้องเลย ของแม่น้องนี่ โฉนดที่ดินเลขที่ หนึ่งสองศูนย์ห้าศูนย์เฉลี่ยขาย หนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยหกตารางเมตร เป็นเงินสองแสนสี่หมื่นหกพันกับห้าสิบบาท นี่ก็เฉลี่ยคืนเลขที่โฉนดนี้ ก็มาเซ็นรับแล้วก็ จะได้เป็นพยานให้ว่ารับเงินแล้ว อ่าผู้โฮมบ้านหรือเปล่า
เริ่มเบิดแล้วดีกว่านะ นี่สมกันมาแล้วเอาผู้ห้อมกันล่ะ
ของผู้โฮมเนาะ
ทำไม
ผู้พันแล้วหรอ
แล้วหมดแล้ว เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะสองคน
แล้วเข้าใจแล้ว
ของ
เดี๋ยวจะขึ้น
ของของผู้โฮมเนาะอยู่ต้นทาง อ่าความยาวหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดตารางเมตร
เออ
สี่สิบเอ็ดเมตรไหมแล้วก็คูณสาม คูณสามมันสามเมตรมาละ
กว้าง
อ่าความกว้างสามเมตร ความยาวหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดตารางเมตร เท่ากับเฉลี่ยออกมาเป็นเป็นตารางเมตรก็คือสี่ร้อยสาม สี่ร้อยยี่สิบสามตารางเมตร เฉลี่ยแล้วเมตรละสองร้อยแปดสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ เป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อย
นั่งใช้ละเนาะ
เอ้ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบแปดบาท เจ็ดสิบห้าสตางค์คือได้เงินจ่ายไปแล้วสี่หมื่น ครับอ่าจะเหลืออยู่ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบแปดบาท
ทำของใบบ่
อ่าสำหรับของแม่ใบแต่ว่าของแต่ว่าของแม่ใบเนี่ยบวกค่าสวนยางเอ้ยค่าต้นยางให้เราไปหาพัน
ได้เพิ่ม
คือได้ได้เป็นแปดหมื่น พี่สม อัน ของเจ้า แปดสิบเอ็ดเมตรคูณสาม เป็นเงินเออเป็น
แปดสามยี่สิบสี่
ทั้งหมดสองร้อย สี่สิบสามตารางเมตร เป็นเงิน สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท เบิกไปแล้ว สองหมื่น จะเหลืออยู่
เท่าไรก่อนสี่พัน
เอ่อ
สามหมื่น
สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท บัดที่นี่เบิกไปแล้ว สองหมื่น จะเหลืออยู่ หนึ่งหมื่น
ตัวใด
สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
เออ
บาท
ตัวใดแปดร้อยวะปลายมันตัวไรยังไงวะเดี๋ยวเอา
แปดร้อยตัวไหน
ปลายมันเนี่ย
เจ้าไหนคูณแปดแปดสิบเอ็ดคูณสามบ่จะเหลืออยู่เงินอยู่หมื่นสี่พัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทเนาะเบิกไปแล้วสองหมื่น ทีนี้นับนับตังค์ได้เท่าไหร่นะครับที่ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอจดใหม่ว่าผมต้องจ่ายเพิ่มแรกขอเริ่มตั้งแต่ เอาเจ็ดคนก่อนคนแรกก่อนมาเลยผมต้องจ่าย ผมจะต้องรวมรวมที่ต้องจ่ายเพิ่มเท่าไหร่
เจ้าผู้แรกเลย
คนแรกใช่ไหมครับ
คนแรก
แม่ใบพอหุ้มมาเลย
คนแรก จะจ่าย
เพิ่ม
เพิ่มแปดหมื่นสามพัน
แปดหมื่น
สามพันเก้าร้อยหกสิบแปดบาท
ร้อยบาทใช่ไหม
เก้าร้อยหกสิบแปดบาทครับ
เก้าร้อยหกสิบแปดบาท
ครับ
คนที่สอง
คนที่สองเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบแปดบาท
เจ็ดหมื่นเท่าไหร่นะ
เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบแปดบาท
แปดบาทนี่หกแปด
ครับแล้วก็ คนที่สาม จ่ายอีกสองร้อยห้าสิบเอ็ดบาท
สองร้อยเท่าไหร่ครับ
สองห้าหนึ่งครับ
ครับคนที่สี่ครับ
คนที่สี่เก้าพัน ห้าร้อยสามสิบเอ็ดบาท
สิบเอ็ด
ครับ
คนที่ห้า
คนที่ห้าแปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยกับสี่บาท
คนที่หก
คนที่หกหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท
สี่พันเจ็ดร้อยเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบเอ็ดบาทครับ
เจ็ดสิบเอ็ด
ครับ แล้วก็ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันกับห้าสิบบาท
หนึ่งแสน
เจ็ดหมื่นหกพันห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ครับ แล้วก็
อีกแปลงอีกคนที่
อีกคนหนึ่งเก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย
เท่าไหร่นะ
เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย
คนที่ที่ตรงเนี้ยนะ
ครับที่ติดถนนเนี่ย
เก้าหมื่นเท่าไหร่นะ
เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย
พันแปดร้อย
ยอดผ้าป่าที่ คนรวมมาทั้งโอนมาทั้ง มาในงานก็ได้สองแสนหกเฉพาะที่ซื้อทาง
โอ้ครับ
เออเอามาสมทบกับเพิ่น
ขนาดแค่บอกแป๊บเดียวนึงเนี่ย <laughs> ลงลงเพจไปแป๊บเดียว
อืม ผู้ใดไม่น่ารักกับแบ่งให้อีกนะ วัดมันแคบ
ผู้อยู่ใกล้ๆเราสะดุ้ง
เอาไปเมื่อของยายจันนี่น่ะ ยายจันเอาไปเลยดอกหอยคู่มา
อ่าเอา
แปดแสนเท่าไหร่ครับ
ง่ายๆแปดแสนแปดพันแปดร้อยสิบเอ็ดบาท
แปดพัน
ครับ
แปดร้อย
ครับแปดศูนย์แปดแปดหนึ่งหนึ่ง
แปดศูนย์
แปดศูนย์แปดแปดหนึ่งหนึ่ง
แปดแปดหนึ่งหนึ่ง
ครับผม
หกแปด
แปด
แปดศูนย์แปดแปด
แปดหนึ่งหนึ่ง
แล้วก็แล้วก็จ่ายไปแล้วสองแสนเจ็ดอ่า จ่ายไปแล้วสองแสนเจ็ดนะครับลบลบไปเลย
ก็จะมีที่แสดงว่า
ครับจ่ายไปแล้วสองแสนเจ็ด
ก็มีข้างหลังที่ซื้อเพิ่ม
ครับทั้ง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 หลังทั้งหมดเลยครับรวมรวมตัวเลขมาให้สองแสนเจ็ดแล้วทีนี้มันจะเหลืออยู่ห้าแสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบเอ็ดบาทใช่ไหมครับ
เราเรียกท่านทีละคน
เอาทีละคน
เอามา
เอาผู้ใดดวนก่อนหมู
นับนับ
เอาผมปุณโฮมนะครับปุณโฮมพอปุณโฮมจ่ายเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบแปดบาท อ่าเอามานับนี่ยังหมดมานับบ่
มามา
ยังหมดมานับ
พี่นั่งเขามานับเงิน
ให้พี่
มาผมนับมาเอามานับมานับมา
เจ็ดหมื่นนะ
ไปห้องเขา
ที่นาจะไปจับไว้จับไว้มันยัง
เขาเคียง
ผมว่าจะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ใส่ชื่อถนน
หนึ่งสอง
เป็นเป็นป้ายถนนที่ที่เขาบริจาคข้างหน้า
แปดเก้าสิบ
สายใบบุญ
ก็
ถนนสายใบบุญ
ก็แล้วแต่หลวงปู่ถึงแล้วแต่ท่านทุกท่านจะเห็นทุกคนผมไม่ติดใจอะไรเลย
หก
คือคือยายสายยายใบกับปูบุญโฮมเป็นผู้อุทิศถนนเป็นตัวแรกๆก็เลยตั้งชื่อถนนว่าสายใบบุญยายสายยายใบคือตาบุญ
แล้วแต่
ก็เหมาะสมไหม
ดีดี
เออแล้วแต่ท่านเห็นสมควรผมไม่ติดใจอะไร
เอาซื้อพออ่อนใต้น้ำ
เอ่อชื่อ
ผู้บริจาคผู้
ชื่อเอาตั้งชื่อถนนด้วยเลยไหม
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ได้ยาวกว่านะ
เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่น
ไม่ต้อง
เจ็ดหมื่น
นะเอาแค่ว่าผมเนี่ยเป็นผู้บริจาคก็พอแล้ว
ครบแล้วจ้าพ่อบุญโฮม
อ่าบุญโฮมเซ็นรับหน่อยครับ พอแก่เลยเหรอที่ โอเคครับผมผมเป็นพยานให้แล้ว
นี่ป่ะ
ท่าน
ครบแล้วเด้อพ่อใหญ่
ใส่ถุงไว้ เอาจ้าท่าน เอาเลี้ยวเถอะดิ
ที่มาแม่เจ้า ไปปั่นอยู่กลางกลางทางนี่ปั่น
แม่ทองใบ แม่ทองใบทั้งค่าต้นยางทั้งค่า ถนนต้นยางให้ห้าพันที่ตกลงกัน ทั้งหมดแปดหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบแปดบาท
โอ้มีแต่ผู้รับมาหนักตัวนี้ บักอ้อมาแม่อ้อ
วันนี้ผ่านมาวันกสิเก็บบัตรเด้อ
เอาเอาคาดกี้ขึ้น
เติมจังหน่อยอยู่ตัวกี่บาท
รอบ
ไปขึ้นมันเป็นว่ายัน
รอบละ รอบละสามบาท รอบละสามบาทที่เขาห้องน้ำได้ไหมเอาห้องน้ำวัดกันสามบาท
เขาพี่แล้วดอกกูเราไปไหนเงินน้ำมูจัก
ไปเบียมไปเบียมที่ทอดขึ้นอีกที่หกพันกว่า ไปตามขึ้นในวันเสาร์เดี๋ยวผมไปตามขึ้นขึ้น
เอาเอาเอาขึ้นตำรวจก็บ่ไปเนาะว่ามึงเอาขึ้นตำรวจนี่บ่ตัวบ่บ่บ่
เอาขึ้นมันก็คอยถือไว้ก็จะยากเงินข่อยเนาะข่อยก็เจ้า
มันปน
ย่ามือไว้เคลียร์เงินต้องเคลียร์เงินขึ้นนะเงิน
เงินง่วงมัน
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่
มันหลายคนเหลือทงสี่พอ
ทำบุญขึ้น
หลายคนหน่อยครับ
เออ
ใครจะทำบุญ
ครบ
รับนะ
แม่ทองใบรับครบ
ไปรับนะ
มันจะรับไหมนะ
เอามาเอามาเส้นนี่ก็ได้เอามาต่อ
ต้องคอยกาไว้นะใบใบ
โอ้มันเหลือทงแล้วเนี่ยพอเลย
เส้
ทำบุญในกันเส้นเสือทำบุญ
ใส่แม่ทองใบ
ช่วงนี้มันเลิกอยู่แล้ว
ต่อไป
เด้อ
ห้าร้อย
ใส่เรา
สองร้อยห้าสิบเอ็ดบาท
นางทองใบสังขนาอ่าเส้นเส้น
ไอ้พวก เอาห้าสิบก็ได้
เส้นนี้บ่จ้านางทองใบนี่เนี่ย
ห้าร้อยสี่สิบก็ได้
เนี่ยค่ะนี่นี่นี่ค่ะ
เออที่ผมทอนให้เมื่อกี้แฟจากของไอ้เด้อผู้ใดได้เงินหลายขอแฟจากของไอ้เด้อเฮ็ดเอกสารปวดหัวครับ ไพลิน
แลกมัน
เว้นสมจะเหลืออยู่หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทนับมือที่ทำบุญ
นับไปที่ไปคือแต่ขาดากเดียว
โอ้ยว่านี่นะ
นับไปนับไป
สั้นประกาศ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบ ของ ยายน้อง ยายน้องหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันกับห้าสิบบาท เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย
โอ้แม่จันก็สิได้ไปท่อนขายของกักแต่เนาะฮะ
พูดได้อันอันนั้นเบื้องหัวขวาน้ำ
ผู้รับเงิน
ผู้รับเงินเออเป็นผู้ค้
สองสาม
เป็นพยานให้เป็นพยาน
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ไตมันบ่
ำเออนิชาเนี่ยชื่อนิรชาเนี่ยมันเช่นซื้อเจ้าเนี่ยเจ้าเจ้าว่าโฉนดเป็นเป็นซื้อลูกสาวเจ้ามันว่า
เขาจะเอาให้เขาไม่ไม่ได้เลยนี่เขาจะมาคือส่งดีแบบบุ
เจ้าผู้รับเงินเจ้านั่งนั่น
เขาจะโอนให้เขา